ครับเอามากันที่อัปเดตต่อไปแล้วกันนะครับ ขวัญใจ AF เลยคนนี้ น้องเนสจาก AF9 นั่นเอง
ครับ
ในช่วงนี้ค่อนข้างฮอตทีเดียวนะครับ ในเรื่องของผลงานการแสดงต่างๆ ปีหน้าเนี่ยเราจะได้ดูกันเพียบเลยคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นสาวงานชุกอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเนสนิสาชนจาก AF9 ซึ่งปีหน้าครับเราจะได้เห็นผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน ละครเวที เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical แล้วก็ยังมีละครเรื่องบ่วงมารครับที่ถ่ายทำกันไปเยอะแล้วด้วยนะฮะ แต่งานนี้สาวเนสก็บอกว่าไม่ทิ้งการเรียนอย่างแน่นอนครับ
การเรียนเหรอคะก็จะบอกว่า สะดุดไหมก็มันก็มีสะดุดบ้างเพราะว่าส่วนมากการถ่ายละครมันจะตรงกับวันที่ต้องไปเรียนค่ะจะมีวิชาหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องแบบ ทำงานส่งคืนโอ้การบ้านเยอะมากค่ะต้องแบ่งเวลาให้แบบให้ดีๆเลยค่ะใช่ก็คือ อย่างเช่นถึงเวลาวันไหนที่แบบเราสามารถไปเรียนได้ก็ไปเรียนค่ะแต่วันไหนที่แบบอาจจะติดละครจริงๆก็ต้องขออาจารย์ใช่ขอทำงานส่งแทนละกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องให้มันไปได้ทั้งสองทางไม่อยากทิ้งทางใดทางหนึ่งค่ะใช่แล้ว
ไปดูซิไปดูซิ
เมื่อกี้เห็นเขาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำอยู่
นะครับส่วนแฟนๆที่คิดถึงเสียงร้องของสาวเนสนะครับเจ้าตัวแง้มว่าปีหน้าจะมีซิงเกิลใหม่มาให้ฟังกันแน่นอนนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นว่าเหมาะจะเล่นละครก่อนเท่านั้นเองครับ
ตอนน่าจะกำลัง แต่ก็เปิด
นะฮะโอ้เป็นสาวสวยหน้าคมเชียว
ใช่โอ้เขาจัดอันดับว่าเป็นสาวสวยของ AF มาตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวใครที่เป็นแฟนๆก็สามารถติดตามผลงานกันได้นะครับ